สวัสดีครับ ติ๊กเจษรายงาน ตอนนี้เจ็ดประจันบานสอสิงห์วาเรยและ วี ไอ พี Group นะฮะ กำลังทำการ เตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าป่านะครับ นี่นะครับ ช่างรุยนะครับกำลังเซตระบบ หัวฉีดนะครับนี่คือช่างมืออาชีพนะครับใช้โทรศัพท์ในการเช็ค เอายังภาคไม่เสร็จเลยครับต้องมาเก็บผักหวานแล้วนะครับ
ติ๊กเจ็ดรายงานครับ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม
ตัวตัวจมดอก ยอดเหมือนกันเลย ตัวดาดอก คนบางงูตังกับ หลูไปก่อน จะได้ หัวหน้าก็รับผิดชอบนะขี่รถเครื่องไปตัวปะ ลุงนั่นเนี่ย ลุงดีเต้าก็ไม่อะเนี่ย ลงไปตัวให้เปื่อนเนี่ย นี่บักคุ้มลูกน้องเลยอะ
หมูหลงทางเข้านิดนึงนะครับเพราะว่าเส้นสันประตูผานี่ ทางเข้าจะหายากนิดนึงเอ้าเจอผักหวานอีกแล้วขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ
นี่นะครับยอดผักหวานท่านผู้ชม ผักหวานป่า มีเม็ดด้วย เรากำลังจะเดินไปต้นผักหวานต้นนั้นนะครับ ให้หมูนิดนึง บนยอดดอยนู่นนะครับ โอ้นี่ว่าไม่เคยหัน อือหือหวานเจี๊ยบ แต่นู่นอีกต้น ผักหวานป่านะครับ หวานเจี๊ยบ
นี่เป็นทางตะลิ่งจริงนะครับหรือภาษาเอนดูโรเรียกว่า downhill นะครับนี่มีผู้บ่าว ซุปเปอร์คัพสองคนลงไปนะครับติ๊กเจ็ดรอให้ลงไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสันประตูผา ไปตามร่อง นี่นะครับ พับผ้าพับผ้าขึ้นไปนะครับ นี่ก็มีรถอยู่ข้างบนนั่นหนึ่งคันนะครับ
จริงๆแล้วมันมีทางขึ้นข้างๆนะครับนี่ติ๊กเจ็ดหลงนะครับงงมึนในดงแดดนะครับผม
ล้อขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ร้อนมาก
นึกว่าต้องขึ้น ชันๆตรงนี้เลยแต่จริงๆแล้ว เสียแน็กขึ้นไปเรียบร้อยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับ
อุ้ยยกล้อนะครับ ถ้าเป็นป่าสีเขียวนี่ จะเห็นร่องชัดนะครับ
ถ้าติ๊กเจดไม่เดินสำรวจนี่ไม่เห็นทางขึ้นข้างๆนะครับงงในดงแดดนะครับ
เขากำลังเร่งรถขึ้นนะครับ
เอ จะรออะไรครับขึ้นข้างๆสิครับผม ฮี
ไม่มีทางเลี่ยงนะครับต้องขึ้นสันประตูผาอย่างเดียว โอเคต้องไปก่อนนะครับ
มาแล้วครับนี่ขนาดทางข้างๆนะครับ ทางขวาจะเป็นผาทางซ้ายก็จะเป็นเหวลึกเลยนะครับนี่มองลงไปนี่ ถ้าใครกว่าความสูงนี่จะขาอ่อนนิดนึงนะครับ นี่นี่วิววิวนิดนึงนะครับ ตอนแรกติ๊กเจดเมาแดดนะครับขำเราด้วยก็จะขึ้นตรงหน้าผานั่นนะครับ ไปไปมามานี่เฮ้ยมีทางเลี่ยงเว้ยมานี่ดีกว่านะครับผมนี่บายใจนะครับขึ้นทางนี้ปืดๆถึงนะครับ แต่ตอนนี้ต้องมารอซูเปอร์คัพสองคันนี้ก่อนนะครับ เออ เมาแดดด้วย เมาเหล้าด้วย เมาควันด้วย รอจนขี้แหเปียกเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับเหลืออยู่กับตัวตึง
โอ้ลืมถ่ายตะกี้
เบอร์หนึ่ง ของแท้นะครับผมนี่แชมป์นะครับ
นี่นะครับกำลังชุมนุมกันอยู่นะครับว่าจะไปไหนดีนะครับ ตรง หมาเร็วไปดูเส้นทางนี้ว่าโหจะลกหรือเปล่านะครับเจ้าแน็กนะครับ ร้อนมาก